สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดูเรื่องการขึงตะข่ายนะครับรอบสนามฟุตบอลหญ้าเทียม อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างเนี่ยนะครับ เราก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าที่เห็นอยู่นะครับก็กำลังจะต่อตะข่ายที่เป็นตะข่ายคุมบนนะครับ เพราะว่าที่สนามนี้เนี่ย <clears throat> อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนนะครับ ก็จะต้องมีตะข่ายคุมบน เพราะว่ากลัวว่าจะไปโดนคนอื่นเขานะครับ อันนี้ก็ช่วงที่เราเริ่มต่อตะข่ายกันนะครับ ก็ตะข่ายคุมบนเนี่ยนะครับ มันจะเล็กกว่าตะข่ายด้านข้าง เพราะว่ามันจะกินลมกว่ากันนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านบนนะครับ คือถ้าใช้เส้นใหญ่เนี่ย มันจะกินลมมากนะครับ มันก็เลยต้องใช้เส้นเล็กลงนะครับ จากด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราใช้ สองจุดห้า มิลนะครับ ถึง สาม มิลแล้วแต่สถานที่นะครับ แล้วแต่ที่ที่ลูกค้าจะต้องการนะครับ ได้หมดนะครับ แต่ว่าด้านบนเนี่ยเราจะใช้เส้นเล็กนะครับ นี่ก็ขึงด้านข้างไปเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เมื่อเมื่อเมื่อผมดีผมไปถ่ายตอนกลางวันนะ ตอนเย็นก็จบหมดแล้ว แต่ผมไม่ได้ถ่ายมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขึงตะข่ายสนามฟุตบอลนะครับผม